คลิปนี้อาจจะมีบางช่วงที่มีเนื้อหาที่หยาบคาย เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 13 ปี ควรมีผู้ปกครองมานั่งดูด้วยนะครับ ใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมแล้วร้านกดผลไม้ปีศาจและ game pass ของ Blox Fruits นะครับผมต้องร้านนี้เลยนะครับผม Legend Shop นะครับร้าน Legend Shop นะครับมีบริการกดผลไม้ปีศาจนะครับผมและก็กด game pass ของ Blox Fruits อีกด้วยนะครับและยังมีระบบเติม Robux อีกด้วยนะครับสามารถมาใช้บริการได้แล้วตอนนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เดี๋ยวคุณไม่อยากพลาดร้านดีๆใช่ไหมครับผมงั้นต้องร้านนี้เลยร้าน Cookie Store นะครับผมร้าน Cookie Store นะครับมีการกดเกมของ All Star Defense นะครับผมและกดผลไม้ปีศาจของ Blox Fruits นะครับและยังมีบริการกด game pass อีกด้วยนะครับแหมร้านดีขนาดนี้ไม่ใช้บริการไม่ได้แล้วนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย ถึงเวลาแล้วสินะที่เรารอคอยมานาน <sighs> ไปเลยเจ้า Blox Fruits ย่า อ้าว ทำไมยังอัปเดต13อ่ะ มาครับนี่แหละรอบจริงแล้ว เฮ้ย Blox อ้าว เฮ้ยมันหลอกลวงผู้บริโภคดีว่าเฮ้ย ตอนนี้แชทโกลาหลมากเลยนะฮะ เจ้า Blox Fruits ไม่อัปเดตใช่ไหมได้เราจะเป็นหนึ่งในนั้นครับผม อัปเดต14ตอนไหนจะมาฮะ รอบนี้แหละของจริงแล้ว อัปเดตแล้ว อัปเดตแล้ว อัปเดตแล้วทุกคน ไหนลองเข้าไปดูซิโหโลโก้เขาสวยอะทุกคน ไหนไหนไหนก็มาอยู่ไหนอะก็มาอยู่ไหนอะทุกคน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหัวกะโหลกหัวกะโหลกปะ ปะฮะไปเลยไปเลย let's go วิ่ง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 ถึงแล้ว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 ก็ไม่อุ้ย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 เอา save ตรงไหนอะแล้ว save ตรงไหนอะ ตรงอุ้ยหัวกะโหลกเท่มากไหนโอ้ โคตรดีใจเลยอัปเดตแล้ว นี่ save ตรงนี้เลยโอเคครับผมจะไม่ดีใจเกินขนาดนะฮะเดี๋ยวทุกคนลำไยผมนะครับ โอ้โหคนมาเต็มเลยอะ เอา อะไรของเขาอะไรนี่ไงฉลองไงฉลองโลกใหม่ก็ โดนตกไปเจ้าหนู พุ่งนี่ของแท้ damage ต้อง 1,500เดี๋ยว มัน damage ต้องแรงกว่านี้ทำไม damage เบาอ๋อลืมเปิดฮาคิไม่เป็นไรฮะไม่ต่อให้ไม่เปิดเรียบร้อยแตกหนึ่ง เอาโดนเอ้ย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 พอดีกว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคทุกคนก็ ผมจะมาสรุปอัปเดตนี้ด้วยนะฮะผมก็ระบบนี้นะฮะมันก็มีที่ฟาร์มตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีระบบใหม่นะฮะคือเป็นเหมือน Roblox Premium นะครับผม นี่ฮะก็จะมีหน้าตาอยู่ที่ shop นะฮะนี่ครับเขาจะบอกเรานะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับก็ เหมือนสมัครเป็นเดือนนะครับเห็นไหม ก็จะมีราคาอยู่ที่ 4.99 บาทดอลนะฮะดอลลาร์สหรัฐนะครับผมก็ ราคาก็ตกอยู่ที่ 150 นะครับวันนี้ผมจะมาซื้อให้ทุกคนดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะถ้าเราซื้อไปแล้ว ตอนนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับผมเรามา ดูดีกว่าว่ามันจะได้อะไรบ้างฮะเราต้องออกเซิร์ฟเข้าใหม่ด้วยใช่ไหมนี่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองตีคลิปนะครับว่ามันจะเพิ่มทีละเท่าไหร่นะครับที่จริงผมดูแล้วแหละนะฮะมันจะเพิ่มมาประมาณ1นะครับทุกคนดูดีนะครับนี่นะครับผมเป็น 2.1 นะครับผมเป็นระบบเหมือนเป็น เปิดมันก็เพิ่มมันก็เพิ่มนะครับเดี๋ยวโอเคเราจะลองตีประมาณสัก quest นะครับว่า quest มันจะเพิ่มตามไหม นี่นะครับทุกคน quest ก็เพิ่มตามนะครับนี่ก็คือดีมากครับผมเป็นระบบที่แหละครับที่แบบสำหรับพรีเมียมนะเราไปดูต่อไปเลยดีกว่าและนี่ก็คือหน้าตาของอันนี้นะครับผมของกุญแจที่เรามัน drop จากบอสนะครับผม เราก็ต้องเอาไปแลกกับตัว NPC ข้างหน้าเราเลยนะครับนี่ตัวนี้เลย เงื่อนไขมีอะไรบ้างนะผมเงื่อนไขก็ต้องมีหนึ่งเงินนะครับ2,500,000กับ fragment 5,000นะครับผมแล้วก็ต้องมี XP ของหมัดมนุษย์เงือกนะครับ400 มัดขึ้นด้วยนะครับผม ถัดมานะครับผมก็คือฮาคิเกาะนะครับฮาคิเกาะเขาบอกว่ามีเปลี่ยนสีนะครับทุกคนครับฮาคิเกาะมันจะสุ่มเกิดด้วยนะครับส่วนใครที่มีตังค์นะครับก็สามารถมาซื้อฮาคิข้างล่างได้เลยนะครับนี่ครับราคาอยู่ที่88 Robux นะครับไม่แพงมากนะครับผม น้ำเงินก็อยู่ที่88นะครับมันจะมีสี rare อยู่2สีก็คือสีแดงกับสีชมพูนะครับผมนี่คือสีที่ rare ในเกมนะครับตกอยู่ที่350 Robux ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองซื้อสีม่วงให้นะครับเพราะว่าสีม่วงมันคล้ายกับสีหนึ่งนะครับที่ผมเคยดูในอนิเมะนะครับนี่เลย เรามาดูดีกว่าครับว่าสีม่วงจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้เราซื้อสีม่วงไปแล้วนะฮะแล้วก็ลองกดใช้ดูตอนนี้เราใช้งานอยู่แล้วนะ ไหนลองดูนะครับ นี่เห็นปะโคตรเหมือน <laughs> สวยเกิน นี่นะครับผมสีม่วงนะครับเหมือนในอนิเมะเลยนะครับผมก็ ใครอยากหาสีสวยๆผมก็แนะนำสีม่วงนะครับเป็นสีหนึ่งที่สวยมากเลยนะครับไหนเราลองแบบไปเปิดประมาณสักให้มันเต็มตัวนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับผมนี่ก็คือ NPC อยู่ตรงนี้เลย คุยกับเขานะครับแล้วก็เป็นขอเป็น step ที่5นะครับ แล้วก็ลองเปิดผิดฮาคิดูใหม่นะครับผมว่าเต็มตัวไหมนี่นะครับผมคือสวยมากๆเลยนะครับผมใครที่ชอบสีม่วงก็ลองเอาสีนี้ไปใช้ได้นะครับ ถัดมานะผมก็คือการลงดันนะครับผมทุกคนครับที่คนน่าจะเห็นนะครับว่าผมมีผลสายฟ้าอยู่แล้วนะผมผลสายฟ้านี่ตอนแรกผมไม่มีนะครับก็ผมไปกดร้านหนึ่งนะครับก็คือร้านคุกกี้บัคนะครับเขากดผลไม้ปีศาจให้ผมนะครับผมก็สามารถไปใช้ร้านคุกกี้บัคได้เลยนะครับผมเป็นร้านสปอนเซอร์ใหญ่ด้วยนะ ถ้าไม่มีเขาทุกคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปนี้ก็ได้นะผมก็ไปช่วยใช้บริการร้านเขาด้วยนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็ลองไปลงดันเลยดีกว่านะครับผมว่า หน้าตาภายในแบบจะเป็นยังไงอันนี้ผมไม่ขอการันตีว่าผมจะผ่านนะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่า จากนั้นนะฮะเราก็ลองมาคุยกับ NPC ตรงนี้ดูนะครับว่าให้เราทำอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ที่สล็อตที่4นะครับนี่เลยเราสามารถซื้อชิปได้ตรงนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะผมเราก็ลองกดลงดันไปเลยนะครับว่าภายในแมปจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม นี่ฮะตอนนี้ map เริ่มแล้วนะ ก็ไปดูนะครับว่าภายใน map จะเป็นยังไงนะครับว่าจะสวยหรือเปล่า นี่ก็คือ stage แรกของ map นี้นะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะฮะเราเคลียร์ด่านแรกไปแล้วนะฮะเรามาดูดีกว่านะฮะว่าด่าน2จะเป็นยังไงอยู่ตรงเรือนะฮะตอนนี้เราก็น่าจะพุ่งไปได้เลยปิ้ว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 ผมลองใช้คาราเต้มนุษย์เงือกนะฮะก็ดีอยู่นะฮะก็ damage แรงนี่นะครับ stage ที่2ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม island นะครับ island ที่2นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็สวยนะครับคล้ายๆกับโลกแรกเลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจจะไหวหรือเปล่านะครับเหลือ10 นาทีในการลง เร็วๆหน่อยนะน้องๆพี่อยากผ่านนะอยากใช้ skill แล้ว
Stage 2ก็ผ่านไปแบบชิวๆเลยเราไป stage ที่3กันเลยดีกว่า
นี่ก็คือนี่ฮะหน้าตาก็คล้ายๆกับ โลกแรกนะครับคือดูผมดูแล้วนะครับเหมือนเขาจะเอาจากโลกแรกมารีเมคให้หมดเลยนะฮะ ไม่ถ้าไม่รีเมคเขาก็ทำแบบคล้ายๆกันนะครับประมาณนั้นเลยนะฮะเราไปดูที่อันที่3ดีกว่าว่าจะเหมือนจริงไหมนะฮะว่าจะเหมือนในโลกแรกจริงหรือเปล่า ตอนนี้ก็ stage ที่3ครับผมเราก็ต้องไปก่อนนะฮะ stage ที่3ก็จะเป็นเหมือนมีต้นไม้นะครับมีต้นไม้อยู่เป็นต้นใหญ่นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ คล้ายๆ map แรกเหมือนกันนะแต่เหมือนเขาจะปรับให้ขนาดมันเล็กลงมานิดนึงนะครับผมก็อุ้ย รู้สึกว่า stage นี้ยากนะครับ island 4คือยากนะผมดูแล้วน่าจะยากอยู่นะครับ เพราะว่าพื้นที่เล่นมันน้อยนะ ก็รู้มาดูดีกว่าว่าเราจะชนะ stage นี้ได้หรือเปล่าหรือเราจะตายที่นี่กันหมด
ผ่านแบบชิวๆไหม
อุ้ยผ่านแล้วมาฮะผ่าน stage ที่4แล้วไหนต่อไปเกาะสุดท้าย นี่ปุ๊บปิ้ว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 นี่นะฮะเกาะสุดท้ายแล้วนะครับผมว่ามาดูดีกว่าว่าเราชนะเกาะนี้ได้หรือเปล่า เหลือเวลา4 นาทีในการฆ่ามอนนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันจะชนะได้หรือเปล่านะครับ
ไม่ลองไม่รู้แม่ผมสอนไว้
สอนตอนไหนวะ
นั่นแหละ
ก็ตอนนี้อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้อุ้ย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 จะตายจะตายจะตายแรงแรงมากบอสโอ้โหบอสแบบแรงมากครับทุกคนน่าจะเห็นนะเมื่อกี้นะครับเป็นสีฟ้าๆลงมานะครับก็คือแรงมากเลย damage ตกที่เท่าไหร่อ่ะ 2,000 เลยปะใส่ผมเมื่อกี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เจ้าบอสน้อย
ใกล้ตายแล้ว
เจ้าบอสน้อย
ปิ้ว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 
อุ้ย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  ตกน้ำบอสตกน้ำบอสใกล้ตายแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะรอแบบเราจะปิดฉากบอสดีกว่านี่เดี๋ยวเราผมรอเก็บ skill ไว้ปิดฉากบอสดีกว่านะฮะ
เร็วน้องรีบตีนะพี่ขอปิดฉากเอาไม่โดน
<laughs> จิ๋มายแล้ว เอ้ยจะปิดทันไหมเนี่ย โอเคผมขอปิดฉากแล้วกันตีว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่นะอู้โอ้โหมังกรกระแทกหน้าปิ้วปิ้วปิ้วอุ้ย ได้ตังค์มา 50,000 เลยนะครับ อุ้ยผ่านเฉยเลย
ชวบ
นี่นะครับหน้าตาในแบบเอ้ยเอ้ยรู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยน character ได้ทำไมเป็นตัวผมอะ โอเคจากนั้นเราก็กด เ
ได้แล้วได้แล้วไหนดูสิโอ้โหโคตรสวยเลย โคตรสวยเลยไม่ไหวเลยอ่ะทุกคน
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมก็ผมมาสรุปง่ายๆนะครับก็อันนี้ก็เป็น1/2นะครับที่จริงผมจะมีรีวิวอีกรอบนึงครับคือแบบผมจะฟาร์มมาร์ทให้ครบทุกมาร์ทก่อนนะฮะเพราะได้ขึ้นชื่อว่าช่อง MaidBox แล้วต้องโหดตั้งแต่เริ่มเล่นเดี๋ยวอันนี้ก็เล่นนานแล้วนี่ว่าต้องโหดทุก skill นะฮะผมจะฟาร์มมาร์ทมา600นะครับแล้วจะมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นจะๆเลยนะผมงั้นก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับขอตัวไปฟาร์มก่อนนะ
ว้าว